ชาวราศีพิจิกครับเป็น1ใน2ราศี ดวงสัปดาห์นี้ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ แต่เรื่องดีๆก็มีเข้ามาให้ชื่นใจด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอย่าเพิ่งมองว่า แหมเป็นราศีที่ต้องระวังแล้วทุกอย่างแย่ไปหมดไม่ฮะ หลายครั้งที่เป็น1ใน2นะแต่ว่า เรื่องดีๆเข้ามาเยอะกว่าก็มีนะฮะแต่เรื่องที่ต้องระวังมันก็ต้องระวังจริงๆนะครับ มาครับ เรื่องแรกครับชาวราศีพิจิกต้องบอกว่าดวงชะตาตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่8นะครับช่วงเดือนมิถุนา เข้าสู่เดือน6แล้วนะฮะกลางปีเลยนะ เริ่มครับสัปดาห์แรกของเดือน ที่ต้องระวังเรื่องแรกคือเรื่องของ ระวังความขัดแย้งเล็กๆกับแฟนนะครับช่วงนี้ดาวคู่ครองของรักของเราคือดาวพระศุกร์ โคจรอยู่ในตำแหน่งอรินะครับหรืออุปสรรคหรือมีปัญหาหรือ มีเรื่องให้ต้องแก้นะฮะ เขาว่าทะเลาะบางทีไม่ใช่แบบเรื่องที่ต้องแบบแย่ๆนะครับบางครั้งเราจะเห็น แฟนเราเหนื่อยยากลำบากแล้วก็ เสียใจเศร้าใจหรือกังวลใจนะฮะ แสดงว่าช่วงนี้ แฟนเราอาจจะต้องแบบ พยายามปรับจูนนะฮะ <coughs> เรื่องของ งานเรื่องของเงินเรื่องของอะไรก็ตาม บางครั้งเราอาจจะสอนไม่ได้แต่ว่าเราให้กำลังใจได้นะครับ <coughs> ต้องบอกว่าแฟนบางคนไม่ค่อยฟังนะฮะฟังคนอื่นแต่ไม่ค่อยฟังคนในบ้านนะฉะนั้น เราก็ให้กำลังใจไปแล้วกันเนาะไม่ฟังเราก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคช่วงนี้เราอาจจะเห็นแฟนเรามีเรื่องเครียดกังวลไม่สบายใจ เขาอาจจะต่อหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะเพียงแต่ว่า ลับหลังเขาก็ไม่อยากให้เราห่วงนะครับเขาก็เครียดกังวลอะไรเขาไปนะครับนี่คือเรื่องแรกที่ ต้องให้กำลังใจนะครับเรื่องที่2นะฮะ คือเรื่องของ เขาเรียกว่า สภาพคล่องในการเงินนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีฮะมันมีแต่ว่าหรือเงินเข้าตามปกติเพียงแต่ว่าอาจจะมีเหตุปัจจัยนะครับให้มีเรื่อง เรียกว่ากังวลนะครับเรื่องของเงินหรือรายจ่ายผมเรียกว่ารายจ่ายดีกว่ารายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่บางครั้งเราอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะรอดยังไงหรือมันจะอยู่ยังไงนะฮะฉะนั้นให้ดูว่าจังหวะดาวมันไม่เสียแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะไปหน่อยนะครับ เงินเข้านึกไหมฮะแต่ว่ารายจ่ายออกทุกทางทุกมิติอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรากังวลถูกไหมครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมก็ ระมัดระวังนิดนึงนะฮะในเรื่องของรายจ่าย บางครั้งเราอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออะไรบางอย่างก็เบรกไว้ก่อน หักห้ามใจดีๆนะเอาเรื่องที่จำเป็นก่อนนะเพราะว่า บางครั้งมันทำให้เราวิตกได้ว่า ถึงกลางหรือว่าปลายเดือนจะอยู่ยังไงนะฮะ ให้รู้ว่ารอดนะครับอย่างแรกคือรอดแน่ๆ อย่างที่สองนะฮะ เราจะวางแผนใหม่ผมเชื่อว่าช่วงต้นเดือน ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ เพื่อนๆจะวางแผน ในเรื่องเงิน แบบใหม่ๆอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบรกไว้ก่อน หรือเอาไว้ช่วงที่เงินมาหรือจะเดือนหน้าอะไรก็ตามก็โอเคยังรอดปลอดภัย อย่างที่2จังหวะดาวนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะมันมีดวงเกี่ยวพันกับเรื่องของบ้านและครอบครัวนะฮะที่มีค่าใช้จ่ายสูงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับบ้านครอบครัวพิเศษนะฮะบางครั้งเราอาจจะ เจอรายจ่ายที่คาดไม่ถึง คนในบ้านจะเป็นต้องใช้เงินเพิ่มลูกใช้เงินเพิ่ม สัตว์เลี้ยงใช้เงินเพิ่มนะฮะหรือว่าบุปการีครับใครที่เราต้องดูแลนะฮะ มีเหตุที่ต้องใช้เงินเพิ่มมันก็ทำให้เรากังวลนะครับแต่ข้อดีอย่างที่บอกว่า มันก็ยังรอดปลอดภัยนะไม่ใช่ไม่รอดครับรอดแน่ๆนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องวางแผนใหม่จริงๆนะ อะไรควรซื้ออะไรที่เอาไว้ก่อนนะฮะโอเคต่อมานะฮะเรื่องแรกคือความรักนะเรื่องที่2คือเงินนะฮะ และที่3ครับช่วงนี้ระวังสุขภาพร่างกาย นะครับช่วงนี้ระวัง ปวดหัวเป็นไข้ ภูมิแพ้ บางคนเป็นความดันบางคนเรื่องโควิดนะครับ ระวังระบบทางเดินหายใจดีๆบางทีมันเป็น โรคภูมิแพ้ก็จะถูกกระตุ้นขึ้นมาใครเป็นความดันก็ถูกกระตุ้นขึ้นมา แสดงว่าใครที่มีโรคประจำตัว หรือโรคภัยต่างๆที่ เรากลัวนะครับบางทีมันถูกกระตุ้นขึ้นมานะฮะอะไรที่เราเคยเป็นมาก่อนนะ แล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้ ดาวพุธกับดาวพฤหัส โคจรได้ตำแหน่งมรณะนะครับ แปลว่าคน ที่คุยหรือรับปากอะไรกับเราไว้นะฮะบางทีเขาไม่ทำตามที่พูด พูดอย่างทำอย่างสั่งอย่างได้อย่าง บางครั้งเราอาจจะตั้งใจอยากให้เขาทำอะไรให้แล้วเขาก็รับปากแล้วนะฮะ แต่อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนแปลง กระทันหัน เปลี่ยนแปลง การนัดหมายเปลี่ยนแปลงการส่งงานเปลี่ยนแปลง การตกลงหรือมีข้อตกลงสำคัญสำคัญนะฮะเพื่อนเตรียมแผนสำรองได้เลยว่าถ้าต้องมีการตกลงเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามเดี๋ยวจะมีเหตุให้ ถูกเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีแผนสำรองอะไรในใจไว้เราก็ได้มาใช้นะครับโอเคนะฮะทุกการตกลง เรื่องสำคัญสำคัญ เตรียมแผน2ไว้ก่อนถ้ามันไม่เป็นตามนั้นต้องทำอย่างไรหรืออย่างน้อยถ้าเราไม่ต้องเตรียม แต่ให้เรารู้ลึกๆว่าถ้ามันไม่เป็นตามนั้นเราต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอานะครับโอเคนะฮะ ประการต่อมาฮะ ในช่วงนี้นะผมนึกถึงอย่างว่า เราอาจจะต้อง เดินเกม อะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เรื่องดีนะผมมองว่า เราจะเป็นการขยับเรื่องงานดีขึ้นนะฮะดาวอาทิตย์โคจรเล็งอาทิตย์คืองาน โคจรเล็งช่วยในงานจะสปีดงานได้อยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษก็ สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้ ใครที่มีปัญหาอะไรกับเราหรือใครที่แบบเดือดร้อน หรือมี ประเด็นอะไรกับเรานะฮะเดี๋ยวเขาจะทำอะไรเราไม่ได้อันให้สบายใจได้นะครับ แล้วก็ประการต่อมา ดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นครับ ไม่ใช่ว่าเด่นคือพูดแล้วสำเร็จนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเราจำเป็นต้องพูดคุยเรื่องสำคัญทำการบ้านก่อนแล้วคุยแล้วจะสำเร็จนะครับ จังหวะดาวช่วงนี้นะฮะระวังผู้ใหญ่ ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะผู้ใหญ่ที่เรารักเคารพและศรัทธาบางทีท่านป่วยไข้ไม่สบายคอยดูแลใกล้ชิดนิดหนึ่งนะครับใครที่เป็นคนที่เราเคารพรักเป็นพิเศษนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาอันนี้ข้อดีๆบ้างนะครับ นอกจากงานเด่น ผลงานดีแก้ปัญหาการงานสำเร็จ งานจะมีประสิทธิภาพหรือว่างานจะไว มีงานเร่งงานด่วนเข้ามาซึ่งเราก็สามารถจะ ทำหรือเคลียร์หรือจัดการได้ แล้วก็ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้น อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางนะฮะช่วงสัปดาห์นี้ จะเดินทางใกล้ไกลก็ตามนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จถือว่ามีข่าวดีๆ ในการคุยในการพูดหรือในการทำกิจกรรมต่างๆนานานะครับ ข้อดีครับในช่วงนี้คือถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะแก้ได้ไวนะครับจริงๆการแก้ปัญหาได้ไวมันช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่า มันไม่ต้องปวดหัวนานถูกไหมฮะโอ้โหเรื่องนี้ แก้เครียดทั้งวันเลยหรือแค่2ชั่วโมงเงี้ยนะครับปัญหามันสั้นลงมันก็อย่างน้อย เราก็ไม่ต้องปวดหัวนานนะครับให้สบายใจข้อนี้ได้ ข้อต่อมาช่วงนี้นะฮะ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของดาวประจำตัวของเรามีดาวพระเกตุโคจรสัมพันธ์ช่วงนี้เซนส์แรง นึกคิดอะไรในสิ่งที่มันยังไม่เกิดแต่ว่าเรารู้ ว่ามันจะเกิดแล้วมันก็เกิดเฉยครับ ฉะนั้นยังพอที่จะเชื่อเซนส์ได้ถ้าเรา ตัดสินใจไม่ออกนะฮะไม่รู้ต้องทำยังไงดีนะฮะ มีทั้งดีทั้งไม่ดีคิดไม่ออกเช็คเซนส์ความรู้สึกนะครับมันจะแม่นยำ ต่อมาครับมีคนเมตตาอย่างน้อยถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจ ก็มีคนช่วยเหลือดูแลเมตตานะอย่างน้อยให้รู้ว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะหรือเราก็ไม่ได้แบบสู้คนเดียวนะฮะ ถึงจุดหนึ่งในการที่จะ ทำอะไรก็ตามก็จะมีคนมาช่วยนะครับมีคนมาช่วยมีคนมาแก้มีคนมาวิธีจัดการปัญหาต่างๆนานาให้เราได้นะครับฉะนั้นถ้าเราเจอเรื่องกังวล เจอเรื่องหนักๆให้รู้ว่าเดี๋ยวปัญหานั้น คลี่คลายหายด้วยไวนะครับไม่ต้องกลัวจังหวะดาวมันยังได้อยู่ แล้วก็ มีดวงอย่างหนึ่งคือคนในครอบครัวนะฮะบางท่านช่วยเหลือได้ดาวราหูโคจรตำแหน่ง พันธุนะครับเกษตรตาเดียวดีพอจะ คาดหวังว่าคนในครอบครัวนะฮะหรือว่าคนใกล้ชิดนะฮะ ช่วยเหลือได้ครับบางทีเพื่อนสนิทพอช่วยเหลือได้ครับ มันดีบางคนนะ เพื่อนใกล้ชิดนะ สนิทกว่าคนในครอบครัวฮะสนิทกว่าพี่น้องก็มีนะครับมันแล้วแต่ฉะนั้นให้รู้ว่าคนใกล้ชิดคนสนิท พอจะช่วยบางเรื่องให้เราได้นะครับให้สบายใจตรงนี้ได้แล้วก็ มีโอกาสมีโชคฟลุกๆนะครับไม่ใช่มีฮะมี โอกาสมีโชคฟลุกหรือว่าได้อะไรบางอย่างมาที่ เราไม่คิดว่าจะได้ก็ได้เฉยฮะนี่คือจุดเด่น ของคนราศีพิจิกนะฮะเห็นไหมสังเกตดีเรื่องที่ต้องระวังก็ต้องระวังนะ แต่เรื่องดีๆก็มีแทรกเสริมเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้บางข้อที่ดูแล้วมันกำลังดีก็โอเคลุยเต็มที่ บางข้อที่ต้องระวังแล้วก็เซฟแล้วก็วางแผนล่วงหน้านะครับโชคดีครับ 2-8 เดือนมิถุนายนครับเป็นกำลังใจเลยครับสวัสดีครับ